เราจะขี้หนาวแหละ
เอาแล้วเนาะ มันหมดแล้ว
โอ้หนาว
พาร้านมาซื้อของซีเจพี่น้อง อันนี้ร้านทรายนะร้านสาว
จะเอาอย่างตัว
อันนี้น้องต้นกล้าหมูอ้วนอันเนี้ย
นี่
เพราะว่า มื้ออื่นจะไปเที่ยวกรุงเทพพี่น้องก็ได้ชวน
มันนอก
ไปนำ
มันนอกมาก
<laughs> นี่เรียกต้น รองเท้า
ฮะ
รองเท้าเด็กน้อย
โอ้ย
มันมีแต่ของผู้หญิงเนาะ
เออเจ็บไหม ไม่มากเลย ไม่เอาไปอ่ะ
สุดไปทางไหน มาพี่มาพี่ คุณมิวได้อะไร
ยังไม่ได้อะไรเลย ฉันพูดไทยเป็นนะ แต่หัวเว้ย ไปหายุนบ่เห็นไปอยู่ไสเนาะ
ไม่อยากได้ตัวนี้ หรือว่าอันนี้
อืม
เก้าบาท
บ่มีประโยชน์
เก้าบาท
ไม่มีประโยชน์จะถือไปทำอะไรเยอะแยะ
เงินหนูนะหนูซื้อเองนะ
ก่อนที่ว่าข่อยหา
ป้าดเนี่ยนิ่มขนาดเลยต้น
ได้ สองร้อยห้าสิบเก้า
นิ่มอีดีเนาะ
อย่างน้อย
จะหาที่หนวดผมให้คนเนี้ยที่มันเป็นกล่องเนาะ
อันซ้าย
พี่มา
มะพร้าวนะที่หนวดผมนะหนวดผม
เกิดอยู่ไทยเรียนอยู่ไทย
นั่นอยู่ข้างนั้นนะพ่นพ่นนั่นอยู่พ่น
เกิดอยู่ฟาร์มไก่พี่น้อง
ไปไหนเนี่ย
พ่อแม่เลี้ยงไก่
ไม่มีเลย บ่มี
อ่ะ บ่มีที่ปิด
บ่มี
ว่าแต่ก่อนมันมีอีบ่แม่นบ่
บ่มีแต่ก่อนก็บ่มีค่ะบ่มี
มีที่เบิ่งตอนนั้น
ซื้อขนมกันไปซื้อขนม ซื้อขนมแล้วซื้อขนมแล้ว
มันมีที่ล็อกไว้
ซื้อขนมแล้ว
บ่มีอีกสามนะนี่เด้
ซื้อขนม
ฮะ
นี่เด้
อืม นั่นแหละ
งามซะบ่วะ
เอาตัวนั้นแหละมีที่ล็อก
ไม่สวยเลย เอ้า อุ๊ยอันนี้งามกว่า
ใช่ไหม
สองอันนี้ตัวใดงาม นี่นะนี่เนาะ
เร็วๆไปซ่อนขนม
อันนี้ก็ตาย นี่ตัวนี้เนี่ยงาม
ตัวนี้ว่างาม
อืม
อันนี้บ่อันนี้บ่จ้างามกว่า
โอ๊ย เร็วไปซ่อนขนม
รู้ปะเลือกตัวนี้ต้องพลาดได้หรือบ่รู้สึกตัวเอาเอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไป
อืม
อ๋อไปซ่อนขนม
อะไรงามนี่
อันเท่าไหร่หกเก้า
เอาไปไหนมั้
อืม
มันจะสวยไหมเนี่ย
อืมเอาไปละกันเอาไปให้อีแม่
งามสบอจะว่า
มาเอาดีกว่า
อืม
ไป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 
งามสบอ
เร็วเร็วปวดเหนียวเร็วเร็วปวดเหนียว
แต่มันสายมันยาวเนาะ
อันนี้เดี๋ยวก็มีสี แต่ว่าบ่สวย
เร็วปวดเหนียว
ใช่ไหม
น้องต้นกล้าเรียนอยู่ปอใดล่ะ ฮะ บอก เอฟ ซี ได้เร็วเรียนอยู่ปอใด
ไม่
ฮะปสองบ่
ปสี่
เรียนอยู่ปสี่พี่น้อง เป็นหมูอ้วนเรียนอยู่ปสี่
เอา
ฮะ
ฉันจะเอาอันนี้
อืม ที่ใหญ่หูก็เอา
เอาหันแล้ว
ไป ไปหาเดือกเบิ่งของกินกับ
ฉันมีเงินสองร้อย แต่ว่าฉันเอาของ
ฉันฉันได้กินฟรี
ก็สองร้อย
ฉันได้กินฟรี ฉันได้กินฟรี
มัน มันนอกเขาในเมือง
ไปละ
<laughs> แต่ละคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ลาวมีแบบนี้บ่เนี่ย
เป็นอย่าง
อยู่ลาวมีแบบนี้บ่
นี่ เป็นยูเซ่
มีแต่อยู่ปากเซ แต่อยู่บ้านเราบ่มีเนาะ มีแต่ร้านน้อยๆโอ้
อานุ
ของกินหลายอีหลีพี่น้อง
เอาอยากกินนี่นะเอาไว้
ก็กิน
อยากกินก็ซื้ออั่นตั่ว
คือก่อนเขา
บ่ซื้อสิได้กินซะบ่
เขาบริกินนะ อันนี้อร่อยมากเลย
มันต้นบ่เอาอิหยังบ่เนี่ย บ่เอาของกินนะ
ก็สิปีดด่านเลยนะ
เอาอะไร
เขาจะปิดได้ได้เนี่ย มันจะสี่ทุ่มนะ
เอาอะไร เอาอะไร
เอาเจ้าบ่กินอิหยังซะบ่
เดี๋ยวเอา
อันนี้แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บบ่
บ่
เออพอ สื่อคือเจ้าสิบ่ดีว่าวะ มันบ่ทาย
อืม จะ
ฉันต้องการอันนี้ ที่ว่ากินนมนะ
เอาแต่แนวนั้นเป็นตากินแน่เอาแต่
ก็เป็นอาทิตย์
เพื่อวิตามินซี
เหรอให้กินแบบนี้เนี่ยเหรอ
มันก็สิเอาวิตามินซีมาแก้วหนึง
เนี่ยเหรอให้กินแบบนี้เหรอ
ก็ยิบเอาอยู่สิได้
มันได้วิตามินซี แต่น่าสิไปเที่ยวกรุงเทพ สิพาไปเที่ยวกรุงเทพพี่น้อง
บ่มี
เกิดมาบ่เคยเห็นกรุงเทพสิพาไปเที่ยวกรุงเทพ
เคย เคย
ไปดินหาน้องสาว
เคยเคยเคย
ก็ได้เอามานอนนำเพราะมื้ออื่นทำงานแล้วก็
บ่มีสีส้มหมอ
สายๆก็สิไป
มีแต่สีแดง
สีหยังก็ได้คือกันนั่นนะวะ
เอามันมีแต่สีแดง
ก็นี่ได้สีส้ม
ดูเวลาก่อนดูเวลาก่อน
หมอ บอ เอาสีแดง
อืม
ดูเวลาก่อนไหม
เอาดูแมว
พอแล้ว พอแล้ว อยู่บน ดูเวลา
ของขายหลายหลายพี่น้องเลือกจนบ่ถูก
ดูเวลาสิ
มองไม่อยู่
ของขายหลายคัก
โอ้ยฉันกินอันนี้
อีกห้านาทีอีกห้านาที อีกห้านาทียังเหลืออยู่เหลือเฟืออยู่
ต้นเป็นคนจ่ายแม่นบ่มื้อนี้
ไม่ใช่
อ้าวเจ้าเป็นคนจ่ายแล้วนะเจ้าซื้อเยอะนะ
เอาเอาตัวนี้กับมันจังสม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
โอ๊ยเร็วๆเอาอย่างนี้เนาะ
พอพอแล้วพอแล้วไปมันเบิดเวลาละเขาสิปิดห้างนะพี่น้อง
ยัง เดี๋ยว
พากันมาช้าหลาย
ดูกันอีกหนึ่ง เอาอีกอย่างหนึ่ง
บ่เอาแล้วไปซื้อมื้ออื่น โอ้ยอย่าเรื่องมาก
ซื้อได้บ่
ได้
ซื้อได้บ่นี่
ได้
อันนี้จักบาท ที่ข่อยกินนะบ่มี
ของขายหลายหลายพี่น้องเป็นห้างเล็กๆเนาะก็แบบว่าเขาจัดเรียงก็สวยงามดีนะ เป็นระเบียบดี อันนี้ก็เดึกแล้วพี่น้องละ เขาก็จะปิดแล้วเนาะ เฮามาสา ในบรรยากาศของก็หลายหลาย เลือกซื้อได้เลยมีทุกอย่าง แล้วเหรอบ่
ไปเอาตังค์มาคืนเลย เอามา เอามาสามร้อยเดียว
ฮะ
เอามาเลย สามร้อยหกสิบหก
สามร้อยหกสิบหกวะ
เอาก็ตังหน่อย
ใจ ใจคนละห้าบาท
เอามาไงอ่ะเดี๋ยวเขาขโมยเงินหมดเลยในกระเป๋า
ใจคนละห้าบาทก็พอ
ไม่ใช่ ของหนูซื้อ
อือ
ของหนูซื้อไม่ถึงสองร้อยแล้ว ไม่จะขออาหารก็ของ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
และดูบิน